ให้ดูตรงนี้ก่อน ขึ้นรองทรงก่อนนะครับนี่ผมแบบนี้เอารองทรงขนาดนี้ ตั้งฉากขนาดนี้ อย่างนี้อย่างนี้ดูนะครับวิธีตัด ปรับฟันลง3กิก ปรับฟันลง3กิกอย่างนี้นะ นี่ครับวิธีตัดรองทรงเนี่ยความขาวความนวลความดำความกลมความกลืนนี่ไม่ได้มาหาช่างอ้อนจักเดือนแล้วเนี่ยเป็นปีอะเนาะ
ครับ
มาจากกรุงเทพเนี่ย
ครับ
หรือไปอยู่ที่โนนบ้านนาโนนลกได อยู่ไหมตรงนั้น ก็กลับมาจากกรุงเทพก็มานี่เลยเนาะ
ครับ
แต่คุณตาแกก็ไปอยู่นู่นเนาะคนเดิมๆบ้านถาลาเราแกเคยมาตัดผมประจำ พี่สาวหรือพี่ชายให้อยู่ทางนู้น
น้องครับน้อง
เป็นน้องเนาะอันนี้ลงมาตัดผมกับช่างอ้อนแล้วบอกเขาด้วย บอกว่าได้มาตัดแล้วครับเนาะ หล่อที่สุดในบรรดาบ้านศาลา พวกขาประจำของช่างอ้อนเขาก็ตายกันหมดแล้วเหลืออยู่ไม่กี่คนหรอกครับก็ทยอยมาจากกรุงเทพหยุดตรุษจีนกี่วันนะเนี่ย
3 วันครับ
หยุด3 วันก็ลงมาตัดผมกับช่างอ้อน มาจากกรุงเทพแถวไหนนะแถวกรุงเทพมันมีแถวนวมินทร์แถวจตุจักรก็อยู่แถวไหน
แถวปทุมครับ
แถวปทุมเนาะปทุมธานีนะ เขาก็นั่งรถบัสมากว่าจะถึงโอ้เดี๋ยวนี้ลำบากลำบนเหลือเกิน จากกรุงเทพมาโคราชเนี่ยมายากเหลือเกิน ถ้าพี่น้องไม่กลับมาเราก็คงไม่ได้มาหรอกเนาะ
ครับ
เขาจะมาส่งเมื่อไหร่เขาก็ไม่บอกเรา รอตรุษจีนค่อยไปวะเนาะ
ครับ
รอตรุษจีนค่อยไปบ้านไปตัดกับช่างอ้อน นี่แหละครับผมทำทรงรองทรงให้ดูแบบง่ายๆคือ1วางปัตเตอร์เลียนติดหนังเฉียงปัตเตอร์เลียน45องศา1หน้าฟันปัตเตอร์เลียน เดินหน้าปัตเตอร์เลียนเต็มโหนกแก้มเผินปัตเตอร์เลียน40องศา25องศาแล้วแต่เราจะกะ40องศาขนาดนี้25องศา30องศาแล้วแต่เราจะเผิน นี่เรามาดูข้างหลังครับนะ ข้างหลัง ผมนิดนึง อันนี้เอากึ่งเนื้อริมใบหูเนี่ยลองทรงมาตรฐานเลย ปึ๊ด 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 กะให้ได้ขนาดนี้เนื้อกลางริมใบหูเนี่ย แล้วเผินหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้น45องศา ปึ๊ด ปืด ปืด ปืดชาวเน็ตก็ ดูให้ดีนะครับดูวิธีการ วางหวีตั้งหวีฉากหวี ให้อาจารย์อ้อนอธิบายมากก็มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก ต้องดูวิธีทำ ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวา ทางนี้ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ ง่ายดี ครับนะ ให้ดูเอียงนิดนึง ปัตเตอร์เลียนวางอย่างนี้ปรับปัตเตอร์เลียน3 กิก วางหวีแนบติดหนังเผินปัตเตอร์เลียนขึ้น 25-40 องศาเท่ากับฝั่งนู้นนะ คือคนเรามันไม่เหมือนกันหรอกขมับก็ไม่เหมือนกันกินข้าวน้อยก็ผอมกินข้าวมากก็อ้วนเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนเรามันก็ไม่เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่ารองทรงกลางรองทรงกลางขาวนวลกลมกลืนอย่างนี้นะครับ ชื่อทรงมันนะครับรองทรงกลางขาวนวลกลมกลืน ตัดมาแล้วไม่ต่ำกว่า2 เดือนที่เคยตัดอยู่ที่กรุงเทพราคาเท่าไหร่นะที่กรุงเทพ
50-60ครับ
50 ถึง 60 บาทร้านธรรมดาธรรมดาใช่ไหม
ครับ
ถ้าร้านห้องแอร์เท่าไหร่นะ
100ครับ
ร้านห้องแอร์100ในกรุงเทพ ก็ไม่แพงไม่เท่าไหร่พอดีแต่ว่าคนตัดก็เป็นคนพื้นบ้านเราเนี่ยเนาะ
ครับ
คนอีสานเนี่ย แล้วก็ดูนะครับด้านหลังข้างๆตรงนี้ วิธีตรงนี้นะเผินขึ้น30 20เฉียงอย่างนี้หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียน 20-30 องศา เพิดเพิดเพิดขึ้นตะกิดตะกิดเผินหน้ามันขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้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  ถ้าเราอยากให้มันหายขอบเราเผินหน้า45 องศาอย่างนี้ เผินขึ้นอย่างนี้ เมื่อปี51 57ผมเคยเอาไฟจุดหัวแล้วก็ตัดให้เขาคนนี้หัวเราะตลก
ครับครับ
ตลกเลยตอนนั้น53อ่ะเนาะ
ครับ53 52เนี่ยนะครับ
ปี53 52อ่ะผมเคยเอาไฟจุดหัวแล้วก็ตัดผมไม่บอกคอนเทนต์เนาะผมก็ไม่บอกว่าจะตัดยังไง ไฟจุดหัวแล้วก็ตัดเลยครับคนนี้กลับมาอีกผมก็ดีใจผมก็หัวเราะเลย
อืม
ก้มนิดนึงนะครับเนี่ยอย่างนี้นี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่สวยเลยเห็นไหมครับปึ๊บ
เอาหิวข้าวแต่เช้าแท้วะเนี่ย
ใครนะ
หิวข้าวแต่เช้าแท้วะ
หิวข้าวแต่เช้าแท้เนาะก็ต้องเอามาถอนก่อนเนาะ <laughs> ถอนไหมเดี๋ยวนี้ยังถอนอยู่ไหม
ไม่กินครับไม่กินครับ
อ๋อทำแต่งานอย่างเดียว
ครับ
นี่ครับผมให้ทำอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้ว่าตรงไหนไม่เท่ากันแล้วก็ดูอย่างนี้ครับ ปึ๊บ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  ให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่ ด้านบนด้านหน้านี้พอดีแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปตัดเลย วิธีดูว่าพอดีคือดูยังไงครับจับผมขึ้น ความยาว2 นิ้ว ความยาวของผม2 นิ้วถึงนิ้วครึ่งเนี่ยพอดี เนี่ยเวลาหวีแล้วมันจะพอดีเลยดูนะครับ ปุ๊บหวีดูอย่างนี้มันจะพอดีเลยเห็นไหมครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บด้านหน้าด้านหลังพอดีด้านรองทรงพอดี ซึ่งผมทรงนี้ไม่จำเป็นต้องซอยข้างบนมากแต่ถ้าเขาจะเอาสั้นเราก็ถามเขาว่าเอาออกสั้นสักหน่อยไหม เอาไหมครับเอาออกไหม
พอดีครับพอดี
พอดีแล้วเขาบอกว่าพอดีแล้ว ที่ทีนี้เราก็ดูตรงไหนไม่ดีเราก็ตั้งองศาดูสองข้างให้เท่ากันฝั่งนี้ ปึ๊บดูฉากมัน ตรงไหนที่ไม่ดีเราก็เล็มออกอย่างนี้ อย่างนี้ ด้านหน้านี่ถ้าเราอยากดูเป็นทรงหน้าม้านิดนิดหนึ่งก็ทำอย่างนี้เปลี่ยนตัวปัตเตอร์เลียน ตัวกึบนี่มากับหน้าดูอย่างนี้ วางพอเป็นแนวแนวอย่างนี้ปึ๊บ วางพอเป็นแนวปึ๊บ ให้ดูจอนขาวๆหน่อย อย่างนี้ เดี๋ยวผมสรุปให้ดูอีกรอบหนึ่งด้านรอบหัวนะครับ ดูนะครับขอบคุณมากครับมีอะไรฝากชาวเน็ตไหม
ก็มาอุดหนุนแกตลอดครับ
มาจากกรุงเทพเนาะ
ครับผมเป็นลูกค้าประจำของผมครับ
นี่มา ดูวิธีตัดเสร็จแล้วนะครับจะให้ดู เฉียงหวีนี่45ขมับอย่างนี้45ปึ๊บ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 ไปดูนะครับ นี่ วิธีการเฉียงหวีปึ๊บปึ๊บปึ๊บหวีลงหวีขึ้นหวีลงหวีขึ้น หวีลงหวีขึ้นด้านนี้ก็เฉียงหวีอย่างนี้ลากหวีไปใช้หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียน ด้านหลังท้ายทอยก็ อย่างนี้ครับเฉียงหวี45องศา เราก็จะดูว่าตรงไหนไม่ดีรอยดำกลมกลืนเราก็เก็บซ้ำให้นิดนึง นี่ครับ ความชัดเจนอย่างตรงนี้ดำๆอย่างนี้เราก็เอาหวีเอาและเอาปัตเตอร์เลียนมาเก็บซ้ำนิดนึง คือเฉียงหวี45องศา ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันชื่ออะไรครับบอกชื่อเต็มๆชื่อสมพรอยู่บ้านศาลาหรือบ้านไหน
ชื่อสมพรครับ บ้านโนนกลุ่มครับหมู่ 14
บ้านโนนกุมครับหมู่4
หมู่14ครับหมู่14
หมู่14โนนกุม
ครับ
ครับนี่คือร้านช่างอ้อนบาร์เบอร์ ได้รับการสนับสนุนจากชมรมช่างตัดผมบริษัทดีบี แล้วก็ผมบางผมร่วงใช้ดีบี นี่บาร์โค้ดครับ ใครสั่งซื้อก็สั่งซื้อตามบาร์โค้ดนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ